สวัสดีค่ะทุกคนเออ อยู่กับช่อง PALA PLEANG CHANEl นะคะ ซึ่งวันนี้จะมาเปิดพอร์ตนะคะ คณะอักษรศาสตร์สาขาสังคมศาสตร์การพัฒนานะคะ มหาวิทยาลัยศิลปากรนั่นเอง ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าแนวทางการทำพอร์ตเป็นยังไงนะคะ แล้วก็การสัมภาษณ์เนี่ยเป็นยังไง ก็คลิปนี้จบทีเดียวรวดเดียวก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเพลงจะขึ้นพอร์ตเพลงนะคะ ไว้ให้ตรงนี้เลย ก็เดี๋ยวเพลงขออนุญาตดูในโทรศัพท์ไปด้วยนะคะ พอร์ตเพลงเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีสมบูรณ์มากนะคะ เพราะว่า ไม่ได้แบบว่า ทำให้แบบว่ามันมีความแบบ ตรงนู้นตรงนี้สวยงามนะคะ ก็คือจัดแบบตรงๆเลยเรียบง่ายนะคะ แล้วก็เพลงเนี่ยทำในโทรศัพท์นะคะ พอร์ตก็คือทำในโทรศัพท์ ไม่ได้ทำใน iPad หรือว่าคอมอะไรอย่างไรนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ หน้าแรกนะคะจะเป็นข้างบนขวา มือของรูปเนี่ยจะเป็นรูปเป็นรูปแบบเล็กๆนะคะ พื้นหลังเป็นสีฟ้านะคะ อันนี้ก็แล้วแต่มหาลัยว่าจะต้องมีหรือไม่ต้องมีนะคะ แล้วก็จะเป็น เหมือนเดิมเลยเหมือนที่ทุกคนแบบต้องทำหรือว่าทุกคนมีก็คือมีคำว่า portfolio ให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ข้างล่างจะเป็นข้อมูลเราหรือว่าจะเป็นชื่อเรา จะเป็นชื่อมหาลัย แล้วก็ชื่อโรงเรียนเราอะไรว่าไปนะคะต่อไปอันที่สองนะคะหน้าที่สองก็คือกิจกรรมผู้นำนะคะ ซึ่งของเพลงเนี่ยต้องเกริ่นก่อนว่าเป็นโรงเรียนในอบจใช่ไหมก็เลย มีเกี่ยวกับผู้นำเชียร์นะคะ ก็คือไปแข่งกันใน สิบเอ็ด สิบเอ็ด โรงเรียนนะคะ ก็ถ้าใครอยากรู้เรื่องนี้คอมเมนต์มาเดี๋ยวเพลงจะ ทำคลิปให้ดูนะคะทำคลิปให้ฟังนะคะว่าเออมันเป็นอะไรยังไงเนาะก็ เป็นอย่างนี้เลยนะคะ เกี่ยวกับลีดนะผู้นำเชียร์นะคะ ต่อไปอันที่สามจะเป็นกิจกรรมที่ภูมิใจที่สุดในชีวิตนะคะ ก็คือ เป็นแบบว่าเกี่ยวกับการไปแข่งขันเนาะอันนี้ก็ถ้าใครอยากให้เล่าอะไรอย่างนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ก็อาจจะไม่ได้ละเอียดมากเกี่ยวกับคลิปนี้นะคะ ที่เป็นเกี่ยวกับพอร์ตโดยตรงเนาะ ต่อไปก็คือจะเป็นกิจกรรมในโรงเรียนนะคะ ก็จะมี อันนี้เลยข้างบนสุดที่เห็นเลยนะคะ ก็คือเป็นพิธีกรนะคะ แล้วก็การเข้าร่วมใส่ชุดรีไซเคิลรีไซเคิลนะทุกคนรีไซเคิลต่างๆนะคะอันนี้ขึ้นรูปไปให้นะ ว่าเพลงแบบไปทำรีไซเคิลอะไรยังไงนะคะ หน้าต่อไปเป็นจิตอาสา จิตอาสานะคะ ก็ทำทั้งในโรงเรียนบ้างนอกโรงเรียนบ้างนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เราจะไปสมัครใจทำนะคะ เพราะว่าในโรงเรียนเพลงเนี่ยอาจจะไม่ได้มีให้ทำเยอะมากนะ ก็เลยแบบเพลงก็เลยไปสมัครตามอบจอบจต่างๆนะคะ ที่เขาให้ทำนะคะ นี่อันนี้เป็นรูปเลย ต่อไปเป็นเกียรติบัตรนะคะ ก็คือทำในเดี๋ยวเพลงจะมาบอกการทำเกียรติบัตรในไทยมุกนะ คือแบบเป็นสิ่งที่ดีมากๆ แล้วก็เด็ก ที่กำลังจะเข้ามหาลัยเนี่ยควรทำมากๆนะคะ ก็คือไปเรียนในอินเทอร์เน็ต แล้วเราก็แค่แบบว่านั่งเรียนเฉยๆ นั่งทำข้อสอบจบ ก็คือได้เกียรติบัตรนะคะ ก็คือได้ได้ทั้งความรู้แล้วก็ไม่ไม่ได้ว่าเราต้องออกไปข้างนอกนะคะ ก็คือทำในเว็บเลย แล้วก็เป็นเว็บที่น่าเชื่อเชื่อถือมากๆนะคะ นี่ ต่อไปนะคะเป็น สาเหตุที่เข้าคณะนี้นะคะ นี่คือเพลงเขียนเอง แล้วก็อันนี้จะเป็นที่เขากำหนดให้นะคะ ก็คือชีวิตประจำวันของดิฉันกับการพัฒนาและมุมมองต่อการพัฒนา อันนี้คือมหาลัยเขากำหนดมาให้นะคะ ว่าต้องทำต้องเขียนต้องเรียงเนาะ แล้วก็จะมีรูปด้วย รูปให้ทะรูปให้ลงว่าอันนี้คือเราไปทำมาจริงๆนะคะ หน้าสุดท้ายก็คือปิดจบจ็อบ ต่อไปนะคะก็คือแนวทางการสัมภาษณ์นั่นเอง ก็คือเพลงเนี่ย คือสิ่งแรกที่เราต้องมีเลยคือข้อมูลเกี่ยวกับมหาลัยนะคะ แล้วก็ของคณะเราทั้งหมดนะคะ คืออาจจะไม่ต้องทั้งหมดก็ได้แต่ว่าคร่าวๆรวมๆนะคะ สิ่งที่เราสนใจนั่นเอง แล้วก็ เขาก็จะถามมาเรื่อยๆเนาะสบแต่ว่าของมหาลัยเพลงเนี่ยคือเขาจะตั้งมาเลยว่าเราต้องพูดเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ ว่าเรา present ตัวเองยังไงในกี่นาทีด้วยนะเอออันนี้ก็อาจจะกดดันนิดนึง แต่เราก็ต้องซ้อมมาก่อนนะคะ แล้วก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการพูดนะคะ ก็คือเราต้องฉะฉานนะคะเราถึงเราอาจจะไม่รู้แต่เราก็ทำเป็นรู้ไว้ก่อนก็ได้ อันนี้คือสิ่งสำคัญมากๆเลยก็คือเราควรมีไหวพริบที่ดีนะคะ แต่เราก็อาจจะไม่ได้ดีมาก <laughs> ก็ ต้องแบบฝึกนะคะ ใครที่อยากเข้าจริงๆก็อาจจะต้องไปฝึกเกี่ยวกับการสัมภาษณ์เนาะ เพราะว่าเพลงก็สัมภาษณ์มาค่อนข้างแบบว่า ก็สามมหาลัยก็อาจจะมีประสบการณ์นะคะ ก็ เนี่ย โอเคค่ะ ก็ปิดท้ายคลิปกันไปแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปของเพลง อันนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ก็อาจจะแบบว่าพูด อาจจะตะกุกตะกักหน่อย แล้วก็ อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อย แล้วก็อาจจะแบบว่าพูด ซ้ำไปซ้ำมาวนไปวนมานิดนึงนะคะ เพราะว่าเพลงเป็นคนที่พูดแล้วก็คิดไม่ค่อยทันนะคะ อันนี้เป็นแบบว่าสิ่งที่ไม่ดีเลย ก็เดี๋ยวขอไปฝึกแล้วก็ไปแบบพัฒนาตัวเองนะคะ ก็ติดตามกันต่อไปนะคะ นี่เป็นคลิปแรกเดี๋ยวคลิปต่อๆไปก็จะเป็นพวก vlog แล้วก็ไลฟ์สไตล์นะคะ ในช่องPALA PLEANGนั่นเอง ก็ใครที่อยากให้พูดอะไรเกี่ยวกับพอร์ตแล้วก็การสัมภาษณ์มากกว่านี้ก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวเพลงจะลงลึกในรายละเอียดนะคะ แค่นี้บ๊ายบาย ขอบคุณที่ทุกคนที่รับชมนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องเพลงนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องด้วย บ๊ายบาย